สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมและทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับลูกค้าเรานะครับ อยู่ที่ ทับทันนะครับ มาติดให้พี่อุดมนะครับ อยู่บ้านสำนักโกนะครับ อำเภอทับทันนะครับ อยู่ตำบลหนองยะป้องนะครับ อุทัยธานีเรานี่นะครับ มาหลายบ่อแล้วครับ อยู่ก็อยู่กลุ่มๆเดียวกัน กับที่มาทำนี่ก็สามสี่บ่ออยู่ติดๆกันเลยเนาะ บ่อแรกก็ของพี่บอยนะครับ บ่อต่อมาหลายๆบ่อก็ตามกันมาสเปคเดียวกันหมดนะครับ ตัว submerse ที่เราลงไปนี่ก็เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ สามารถ ให้น้ำอยู่ที่ยี่เอ่อสิบเจ็ดคิวนะครับ ส่งได้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนท่อที่เราลงไปนี้เป็นท่อ สองนิ้วนะครับ ครั้งแรกเราก็หย่อนไล่ลงไปตั้งแต่ แปด เมตรนะครับ จนถึง สิบ เมตร น้ำก็ยังมีกระตุกนะครับ ตอนนี้เราก็ลงเพิ่มให้อีก สาม ท่อนก็เป็น สิบสาม ท่อนนะครับ ที่หย่อนลงไปนี่ น้ำนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ระบบแสงแดดโดยตรงนะครับ น้ำก็ออกมานิ่งๆนะครับ เต็ม สองนิ้วนะครับ ระบบก็นี่ครับ เอ ซี ดี ซี นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์และไฟฟ้านะครับ แผงก็สิบแผงนะครับ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูโครงสร้างกันนะครับ สวยงามนะครับ โดยทีมงานช่างคุณภาพของทางร้านนะครับ ทำให้ท่าน ส่วนใหญ่มาตรฐานที่ทางร้านทำไว้จะทำไม่สูงนะครับ ขอเน้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ มีคำถามว่าทำไมทำต่ำนะครับ ก็ขั้นแรกเลยก็ดูแลทำความสะอาดเช็ดถูทำง่ายๆนะครับ สองก็ไม่ต้องไปต้านลมมากนะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าแผงต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เน้นทำความสะอาดครับผม ตอนนี้น้ำออกดีจังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงที่น้ำไหลเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ เนี่ย ดูตอนออกนะครับ ไม่เบานะครับ ไหล เฉพาะแสงแดดนะครับ ตอนนี้เวลาก็ สิบสองห้าห้า นะครับ แสงแดดแรงมากครับ น้ำที่ไหลมานี่ก็ ถือว่าแรงใช้ได้นิ่งแล้วนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีตกนะครับ ระดับน้ำก็ยังอยู่คงที่อยู่ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านโทรมาสอบถามได้ทางร้านเรานะครับ ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ร้านมังกรฟ้าร้านสักนะครับ ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ เราจะมีพนักงานหนุ่มหล่อสาวสวยเรารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ เอาไว้รอคำตอบว่า คำตอบของท่านนั้นจะต้องใช้เป็นปั๊มแบบไหนรุ่นไหนนะครับ แต่ท่านต้องรู้ว่าน้ำท่านได้กี่คิวนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะเดากันยากนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะติดตามเราในเพจ Facebook ก็มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าจะไปติดตามเราใน YouTube ก็ โซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับ ถ้าชอบคลิปไหนก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ